สวัสดีค่ะ Chaweewan ชาแนลวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปกับ ขอพรจาก ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ วัดจุฬามณีค่ะ ไปกันเลย ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ในสุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็เตรียมดอกไม้9 ดอก ดอกกุหลาบ9 ดอกนะคะ แล้วก็ธูป9 แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้ขอพรนะคะ เราก็เข้าไปไหว้ พระก่อนนะคะ แล้วก็ไปกราบ หลวงพ่อเนื่องที่ท่านมรณภาพไปแล้ว แต่ ร่างท่านยังอยู่ไม่เน่าเปื่อยอยู่ในนั้นได้ คือมีโอกาสดีมากได้เข้าไปกราบ สรีระของท่านนะคะ
งั้นก็ตาม
ตามไปชมเลยค่ะ บรรยากาศ แบบสวยงามมากค่ะ ดิฉันก็เพิ่งมาครั้งแรก เห็นแล้วแบบประทับใจมาก เคยได้ยินได้ฟังจาก YouTube ว่าหลวงพ่อเนื่องท่าน เป็นเจ้าอาวาส คนก่อน ก็จะมีคนเข้ามากราบไหว้ขอพร และเราก็ได้ทำบุญก็คือจะมีการหล่อ รูปปั้นหลวงพ่อเนื่องด้วย กราบพระขอพรเสร็จเราก็ลงมาไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณ ค่ะ เราไหว้ออกข้างนอก วันเป็นวันหยุดคนก็จะเยอะหน่อย เห็นไหมคะ เราจะไปตั้งแต่เช้าไปกันตอนเช้า เดินทางจาก กรุงเทพ อยู่แถวรัชโยธินตรงดิ่งไปก็ประมาณ2 ชั่วโมงขับรถสบายๆ วันนี้ก็อากาศไม่ร้อนมากแต่ว่า คนจุดธูปเยอะมาก เห็นไหมคะ ผู้คนก็มาด้วยศรัทธา แล้วก็ เขามากราบไหว้แล้ว ขอพรแล้วอาจจะ ได้ประสบความสำเร็จจากสิ่งที่เขาขอ เขาก็กลับมาอีกโดยที่เราสอบถามทุกท่านที่ไปมานะคะ แต่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการชม มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ตอนนี้วัดจุฬามณีเนี่ยคือก็จะ คนจะเยอะมาก ในช่วงกลางคืน แต่ก่อนเขาเคยเปิด 24 ชั่วโมง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะปิดแค่เที่ยงคืนนะคะ เข้าไปไหว้ขอพรแต่ใจลึกๆนี่ยังคิดว่าจะได้ไปอีกนะคะ โดยส่วนตัว ก็ทุกคนมาก็เห็น
ขออนุญาตนะคะ
หน้าตาแบบ มาด้วยจิตศรัทธา องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ นะคะไหว้เสร็จแล้วก็ ทางวัดเขาก็จะแนะนำให้เราเอากระเป๋า รอบองค์ 9 รอบ แต่ทีนี้คนมันเยอะเขาก็ให้แค่ 3 รอบ นี่คือวัดแรกที่เราไปไหว้ ท่านท้าวเวสสุวรรณ 9 พอจบจากไหว้พระขอพรแล้วก็มาต่อด้วยการที่ เดินเที่ยวตลาดน้ำอัมพวานะคะ
ฝั่งนู้นมีอะไรหมวย
แวะหาของทาน ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอะไรมีหมด ทานกันริมคลองเลย แฮปปี้ อยู่ในสถานการณ์ที่ใส่แมส เที่ยวใส่แมสถ่ายรูปก็โอเคอยู่เนาะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเที่ยว วัดจุฬามณีเสร็จแล้วเราก็เลยมาต่อที่
สวยงามค่ะบรรยากาศสวยงามมาก นะคะเขาก็มีเรือให้บริการ
ตลาดน้ำอัมพวานะคะ
นั่งไปเข้าไปเที่ยวในสวน มีสวนสัตว์ มีสวนดอกไม้ มีอะไรเข้าไป ไปกลับ 50 บาท แต่บังเอิญว่าวันนี้เรามีเวลาน้อยนะคะ เราก็เลยไม่ได้เข้าไป ก็ได้แต่ไปชมบรรยากาศ ชิลๆไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูหิ่งห้อยกันอีก แต่คนก็ไม่เชิ เยอะเท่าไหร่ พอได้ กินเสร็จเซลฟี่ถ่ายรูปแล้วก็กลับค่ะ ชมแล้วถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ